เอาละฮะกับพวกผมเช่นเคยนะครับ NonNy คนเดิมเพิ่มเติมเดี๋ยวบอกนะ วันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Infestation TryZ หรือเปล่า TryZ Survival Story นะ นี่เป็น EP ที่ 2 นะครับกลับมากับการเปิดกล่อง ซึ่ง EP นี้พิเศษกว่า EP อื่นก็คือ กล่องเยอะขึ้นนะ ซึ่งกล่อง 2 อันเนี้ยผมเติมเอานะครับ คือ 50 บาทได้มาทั้งหมด 4 กล่องครับ คือ Armor Rare Box 2 กล่องก็คือเกี่ยวกับพวกเกราะ rare นะครับ แล้วก็ Waypoint Rare Box เป็นเกี่ยวกับปืน rare นั่นแหละ แล้วก็ Premium Box อีก 50 กล่อง ซึ่งผมไม่ได้ฟาร์มนะ ผมไปหาแลกกับ พ่อค้าคนหนึ่งมาครับ นั่นแหละฮะ โอเคครับ เราจะมาเปิดกันเช่นเคย ผมขอเปิดเป็นกล่อง Premium Box ก่อนนะ เพราะมันเยอะมาก โอเคครับ เริ่มเปิดกันครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง โอเคครับ กล่องแรก ปึ๊บ เฮ้ย เปิดประเดิมมากล่องแรกก็ได้ของดีมาเลยครับ เหมือนโชคชะตาจะ บันดาลลิขิตมาให้เอาปืนนี้มา ซึ่งปืนนี้เป็นปืนหนึ่งปืนที่แรงมากเลยนะ ที่พ่อค้าขายกันก็ ตกราคาประมาณโคตรแพงอะ ประมาณ 25 กระบอก 50 TrueMoney หรือ 50 wallet นะครับ โอเคครับ กล่องที่ 2 ครับ ได้เป็นกระเป๋าสีดำนะครับ ซึ่งกระเป๋านี้ก็ไม่เชิงว่าดีเท่าไหร่ โอเคครับผมจะเก็บไว้นะ กล่องต่อไป กล่องที่ 3 อุ้ย ได้เป็น AA12 ครับ ซึ่งปืนนี้ก็เอาไว้ฟาร์มบอสแหละ เดี๋ยวผมเก็บไว้ฟาร์มบอสแล้วกัน โอเคครับ ปืนกระบอกต่อไป หรือจะเป็นเกราะ หรือจะเป็นของ rare กด โอ้ ได้เป็นโมซิน เก็บไว้ยิงผีครับ ซึ่งปืนเซิร์ฟนี้ปืนยิงผี ก็ดีอะ มาซาด้าครับ กล่องที่ 5 นะ โอเคครับ กล่องต่อไป ปึ๊บ ได้เป็นคูเกอร์.22 ไรเฟิล ปืนนี้ก็เป็นปืนจำพวกเดียวกับโมซินครับ โอเคครับ กล่องต่อไปกล่องที่ 7 ได้เป็น M16 ยิงคนตายหรือเปล่า M16 นะ อันนี้เก็บไว้ยิงคนครับ โอเค ต่อไป เฮ้ย ได้เป็นเกาะทรายครับ ไอเปอร์แซน เก็บไว้ กล่องต่อไป ได้เป็น PKM กล่องต่อไป เอ้ย หมวกนี้น่าจะเป็นหมวกแรนะครับ ซึ่งไม่มีขายนะ โอเค กล่องต่อไป เอ้า ได้เป็นหมวก M9 ครับ โอเคนะ ผมจะเก็บไว้นะ กล่องต่อไป โอเคครับ ตอนนี้เหลือทั้งหมด 39 กล่องแล้วนะ ซึ่งเรากดมาแล้ว 11 กล่องนะ ต่อไป 12 ได้เป็นมาซาด้าอีกแล้วครับ กล่องต่อไป 13 ได้เป็น FN Scar CQC นะ โอเค น้ำหนักเราใกล้เต็มแล้ว เดี๋ยวกดอีก2กล่องแล้วเดี๋ยวผมเอาของไปเก็บก่อนนะ โอเคครับ กล่องต่อไป เฮ้ย ได้เป็นเกาะ เกาะอะไร เคสไต เก็บไปเก็บไป กล่องต่อไป ฮึบ ได้เป็นเกาะอีกแล้วอะ ได้เป็น Night Vision ครับ เก็บไว้ กล่องต่อไป ผมขออนุญาตเอาของไปเก็บก่อนนะครับ โอเคครับ กลับมาต่อครับ ซึ่งผมก็เอาของเก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งเราเปิดไปแล้ว 15 กล่องครับ ก็เหลือทั้งหมด 35 กล่องนะ ซึ่ง 35 กล่องนี้จะโผล่สไนอีกสักกระบอกหรือไม่ ซึ่ง 15 กล่องที่แล้วก็ได้ของดีมา 2 อย่างนะครับ ก็คือ VSS Victory กับหมวกคาวบอยลายเสือหรือเปล่า โอเคครับ 35 กล่องสุดท้ายนะ เราก็จะเปิดกันด้านบนดีกว่า เหมือนครั้งที่แล้วไง เปิดปุ๊บได้แต่ของดีๆนะ ไม่รู้ครั้งนี้จะได้ของดีๆ เหมือนครั้งที่แล้วหรือเปล่านะ ซึ่ง EP 1 นี้เปิดประเดิมมาก็ได้แต่ของดีๆอ่ะ แต่ EP นี้โชคเราอาจจะหมดก็ได้ครับ โอเคครับ ไหนว่าที่ที่เราเปิด เอาเป็นตรงนี้เลยแล้วกัน โอเคครับ กล่องที่1 เอ้ย กล่องที่ 16 PKM ครับ 17 ได้เป็นก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยกดดูทีเดียวครับ โอเค กดให้หมดเลย จะได้ของดีหรือเปล่านะ มันต้องมีของดีโผล่มาสักอันนะ เดี๋ยวของเต็มผมจะเลิกกดนะ ปึ๊บ ปึ๊บ อีกที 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 ของมันยังไม่เต็มเลยอะ อยากรู้แล้วเนี่ย ลุ้นแล้ว แต่ผมเห็นเป็นไซก้ากระบอกนะครับ ไซก้าเซิร์ฟนี้ไม่มีขายนะ โอเค ของเต็มไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกัน โอเค โอ้ เฮ้อ ได้ของแรมา เฮ้ย ได้ฟาร์มาส แล้วก็ได้หมวกนี้ครับ โอเคครับ ผมขออนุญาตทิ้งของที่ไม่ได้ใช้จริงๆนะ โอเคครับ อันนี้ไม่ดี ไม่ดี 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 ไอ้ระเบิดนี่ของแรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจขออนุญาตกดดูนะ ระเบิด อ้าว โอเคระเบิดไม่มีขายนะโอเคงั้นผมเก็บมันไว้แล้วกัน แล้วก็ได้หมวกนี้มาแล้วก็ได้หมวกนี้โอ้ยสไนหนึ่งกระบอกครับโอเค ถือว่าไปเชอดีครับ โอ้ได้ปืนแรมา2กระบอก แล้วก็ได้ระเบิดกับหมวกนี้มานะ ผมจะพยายามทิ้งอันนี้ให้หมดนะ โอเคเปิดไปทั้งหมดเนี่ยขอเปิดอีกกล่องหนึ่งปึ๊บ โอ้โห โอเคครับเปิดไปทั้งหมด25กล่อง ได้ของดีมาทั้งหมด9ชิ้นก็ถือว่าคุ้มในระดับหนึ่งขออนุญาตไปเก็บของแป๊บนะ โอเคครับกลับมาต่อนะซึ่งเหลือทั้งหมด10กล่องสุดท้ายและ10กล่องนี้จะได้ของดีหรือเปล่าและคนมามุงอะไรเยอะแยะเนี่ย มาเขาโชว์แจกของหรือเปล่าครับเราไม่ต้องไปสนใจนะ โอเคครับ ได้เป็นคู่เกอร์อีกแล้ว โอเคกล่องที่9เอ้ยสไนโผล่มาแล้วครับก็บอกหนึ่งกล่องที่8 FN M249 ไม่เอา แล้วไปกล่องที่7เฮ้ยเกาะ หมวก M9 ต่อไปกล่องที่6ได้เป็น GS ไม่เอา กล่องที่5อุ้ยสไน โอเคครับมีของดีโผล่มาหนึ่งอย่างแล้ว กล่องที่4อุ้ยสไนอีกแล้ว เฮ้ยสไนติดต่อกัน2กระบอก ถ้าติดต่อกัน3กระบอกนี่จะดีมาก ปึ๊บได้เป็นอะไรอ่ะอ๋อกระเป๋า ต่อไปครับ2กล่องสุดท้ายนะ ฮึบ ได้เป็นหมวก M9 กล่องสุดท้าย เอ้ย M9 เอ้ยได้เป็นคลัตตอมครับหรือว่ากอเหล็กนั่นเองโอเค กล่อง premium box แล้วก็หมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่ามันคุ้มในระดับหนึ่งนะต่อไปเราก็จะมาเปิดกล่องแรก Armor Rare Box นะครับกับ Weapon Rare Box นะซึ่งจะได้ของดีหรือไม่ดีไม่รู้นะ ซึ่งไม่มีใครกำหนดได้แต่ถ้าได้ของแบบพวก1,000 บาทขึ้นไปนี่ก็ถือว่าคุ้มในระดับหนึ่งเลยนะ โอเคเราจะไปเปิดด้านบนเหมือนเดิมครับที่ที่ได้แต่ของดีๆนะ ซึ่งเมื่อกี้ที่ขึ้นไปเปิดก็ได้ของดีๆ โอเค น้ำหนักจะพอไหมเนี่ยผมว่าน่าพอแหละโอเค เปิดทีละหนึ่งอย่างแล้วกันครับเอาปืนกันนะ หนึ่งแล้วเดี๋ยวผมเก็บของแบบ ไม่ใช่ครับ ก็ยัดให้มันเต็มๆไปนะ มันจะได้แบบลุ้นครับมันจะได้ลุ้น โอเคเอาปืนยัดให้เต็มไปให้หมดเอา โอเคครับตอนนี้เต็มทุกช่องนะซึ่งเราจะไม่รู้ไม่ได้นะ เดี๋ยวผมซื้อมีดอ่ะเผื่อได้มีดแล้วโอเค เอาเป็นกด 1 พึบ เอ้ย ได้เป็น SVD ครับ น่าจะเป็นลายเสือเปล่าเนี่ย กิฟฟอน เอ้ย อย่าเพิ่งผมไม่ค่อยคุ้นอะ กิฟฟอนนี่ลายอะไรอะ โอเค ถือว่าน่าจะดีแหละ เพราะมันเป็นของแรนะ โอเค ต่อไป อาโม หรือว่าเกาะนะ ไป เฮ้ย เฮ้ย หมวกไก่ <laughs> ได้เป็นตุ๊กเกอร์ ตุ๊กกี้ แฮท หัวไก่นั่นเองครับ ตลกมาก โอเค ต่อไปปืนอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ พึบ โอ้ย ผมมีแล้วอ่ะ God of Clear View Master ซึ่งกระบอกนี้ผมมีแล้วนะ แต่ก็เอาเถอะถือว่าเป็นของแร โอเคครับ อันสุดท้ายนะก็คือเกาะนะ เปิด ได้เป็น Mark of Del หรือว่าหมวกเดลนั่นเอง โอ้โห หมวกผมได้เยอะมากเลยนะ โอเคครับ ก็ถือว่าคุ้มทุกอย่างเลยทั้งเกาะพรีเมียม หรือเกาะแรนะ ว่าคุ้มมากเลยอ่ะ คุ้มจริงๆ ถือว่าคุ้มค่ากับที่เราเติมไปมากเลยนะครับ โอเคฮะ ซึ่งที่ผมหวังไว้คืออยากได้เกาะสักตัวหนึ่งนะ เพื่อจะใส่กับเซตพวกเนี้ย แต่มันออกมาเป็นหมวกหมดเลยอะ แต่ก็ถือว่าดีมากเลย โอเค อย่าเพิ่งนะ ค้าง อ้าว กำ หลุด โอเคฮะ ก็จบไปที่เรียบร้อยการเปิดกล่องไปทั้งหมด 54 กล่องนะ ซึ่ง premium box ทั้งหมด 50 กล่องแล้วก็ world box อีก 2 แล้วก็ armor box อีก 2 นะครับ ซึ่งผลที่ได้มาก็คือ หัวไก่ 1 แล้วก็หัวฟ้าแหละ หัวเดลอ่ะ ก็คือพวกเซตน้ำนะ ซึ่งเซตนี้มันต้องเติมไปทั้งหมด 150 บาทนะ ก็ถือว่าคุ้ม คุ้มมาก โอเค อย่าไปสนใจของนะ ของมันน้อยมาก ผมก็เพิ่งเล่นมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละ ผมมีกล่องเหลือไหมเนี่ย โอเคนะ กล่องไม่เหลือแล้วนะ ก็คลิปนี้ก็ถือว่าจบลงได้อย่างสวยงามมากครับ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะ EP 3 น่าจะมาเร็วๆนี้แหละครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย